โอ้ย บรรยากาศดีมากครับช่วงเช้าบรรยากาศสุดติ่งเลยครับผม เนี่ยครับสิ่งที่ต้องการ ของสันขวาน Fishing Thailand ครับผม อ๋อเจอเพื่อนร่วมงานแล้วครับเพื่อนร่วมทีมครับวันนี้ โอ้แสดงเพิ่งมาถึง <laughs> ตอนนี้ก็อุปกรณ์ลงน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผม จัดทีมนักเตะลงทุกตำแหน่งครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะมีการทำผลงานที่ดีไหมของสันขวาน Fishing Thailand ครับผม อยู่ไหมครับดอกนี้ ได้เยอะครับ ค่อยๆมาครับ แต่เพียนน้อยครับผม ดอกแรกมาแล้วครับผม ทีมงานฟิชชิ่งอ้อมใหญ่ครับผม แก้ว
แรกของวันครับ
ตัวแรกของวันครับเพิ่งมาถึงครับ เพิ่งมาถึงหมายถึงว่าเปลี่ยนหมายครับเปลี่ยนหมาย เมื่อกี้หมายไม่ดี ต่ออีกแล้วครับ อ้าวครับ มีแต้มไหมครับงานนี้
นี่ในขั้นงงของผมเว้ย มาครับมา เตรียมน้อยก็เอาครับ เอาแต้มไว้ก่อนครับ
เอาแต้มไว้ก่อนครับว้า ไซส์สวยครับ โอ้โห สวยครับทีมงานครับ แก้วแก้วครับ นะครับหมาย สุดยอดจริงๆครับ นี่ครับ ทีมงานสันขวาน Fishing Thailand โผล่มาอีกคนหนึ่งครับ เมฆมาป่ะ
เมฆอยู่นู่น
เดี๋ยวตามมาฮะ
ต้นคุณ
โอเคโอเค
ว่ามันเศร้านี่น้ำไหลไหม
โอ้โหแจ๋วเลยครับ นี่ถ่ายมานี่ดิ โอ้โหจะไปไหน สองดอกไม่น่ารอดครับผม อย่างนี้สองดอกพวกติดกันเลยครับ เดี๋ยวเจอดอก ไซส์พอประมาณครับ นี่ครับผมท่านผู้ชม นี่ครับ แก้วอยู่ครับ ใช้ได้ใช้ได้ครับ หมายสวยครับ ถ้าน้ำดีก็ปลาก็มาเรื่อยๆครับ นี่ก็ประมาณ7 โมง 8 โมง ยังพอได้ครับผม รู้สึกคันเล็กเนี่ยจะโดนบ่อยครับผม ทีมงาน อ้าวหลุดอ๋อไม่ <laughs> จิ๋วหลิวเอาไว้ก่อน พอได้ลาบครับพอเป็นอาหารครับ นะครับ
แต้มก่อนครับช่วงนี้
ตรงนี้ล่าแต้มก่อนครับคันเล็กนี่กินดีมากเลยครับ โอ้โหผมถ่ายคันก่อนครับ สุดยอดเลยครับคันนี้ นี่ครับ ลอกจิ๋วเขา คันจิ๋วครับผม
สามแต้มนะครับ
3 แต้มมาคันเล็กนี่ เดี๋ยวชมแต้มต่อไปต่อครับผม มีเรื่อยๆครับ นี่ครับบรรยากาศ พิกัดหัวอ่าวครับผม เรามาดูผลประกอบการนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงกว่าแล้วครับ นี่ครับ ผลประกอบการครับ นี่ครับ พอได้ต้มครับพอได้ต้มครับ ปลาตะพงตะเพียนครับ นี่ครับ ผักตบก็เริ่มเข้าแล้วครับ เดี๋ยวเตรียมได้ย้ายไปตรงนู้นครับ ปลาก็ฮุบอยู่ครับ นี่นะครับเราก็เตรียมเครื่องที่จะลาบแล้วครับ จากผลประกอบการที่ได้มา วันนี้นะครับ นี่ครับเครื่อง เตรียมพร้อมเลยครับพริกป่น ต้นหอมผักชี นี่นะครับผมมะนาวเตรียมพร้อม นี่ครับกำลังเคลียร์อยู่ครับพ่อครัวครับ กำลังเคลียร์ปลาอยู่ครับ ขมักเขม้นเลยครับอาหารวันนี้เมนู ลาบปลานะครับผม ลาบปลาตะเพียนครับ นี้พ่อครัวก็กำลังสับปลานะครับ กินน้ำแกงฮวยบูดอยู่ครับ นี่ครับกำลังสับปลาครับ เตรียมเครื่องครับ ครับ ละเอียดยิบครับลาบปลาวันนี้ สับเรียบร้อยแล้วนะครับผม เมนูปลาตะเพียนเรา เดี๋ยวก็ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับตอนนี้ตั้งน้ำก่อนนะครับผม ช่วงระหว่างรอน้ำเดือดนะครับผม นะครับพ่อครัว เตรียมเครื่องก่อนครับผม ครับ จัดการ ต้นหอมก่อนเลยนะครับผม ครับพ่อครัวผม จากซีเจริญพาวเวอร์ครับผม บริษัทจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าโรงงานและโรงกลึงครับผมขอโฆษณานิดนึงนะครับผมซีเจริญพาวเวอร์ครับ ย่านอ้อมใหญ่นครปฐมครับ นี่ครับก็เตรียมเครื่องทำลาบครับ ตอนนี้ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วครับได้ที่แล้วครับผม นี่ครับ ตักปลาใส่ไป ลวกไปแล้วครับ คนให้เข้าที่ พอกรุบกริบครับปลาธรรมชาติครับผม ลวกสักพักครับ นี่ครับพอได้ที่แล้วครับ ได้ที่แล้วครับ ตักใส่เลยครับ
โอเคทำ
นี่ครับเราก็ เข้าที่แล้วครับ อันนี้ลวกมาแล้วครับ เครื่องล้างเรียบร้อยครับก็มี <coughs> เครื่องไม่ต้องเยอะครับก็ ชูรสข้าวคั่วพริกป่น
มะนาว
มะนาวน้ำปลาแค่นี้ครับ จัดจ้านอย่างอีสาน ลุยเลยครับ วันนี้คุณพ่อจัดเองครับ คุณพ่อสักข้าวคั่วก่อนเลยครับ
นัวๆเลย
นัวครับ เนี่ยครับ ไม่มีสูตรนะครับง่ายๆนะครับ เต็มข้อครับ
คั่วเผ็ด
โอเค
เผื่อไว้ก่อน ถ้าไม่พอค่อยว่ากัน
พอนัวๆกับแก้มนะครับผม ผงนัวนะครับผงนัว1 ช้อนเต็มอีกนิดนึง แทบไม่ต้องชิมครับดูทรงแล้ว สไตล์นี้ไม่ต้องชิมครับ
ใช้ได้เลย
ถึงเครื่อง ว้าว นี่ครับ
เดี๋ยวจะเค็มเกินไป
ไม่ต้องชิมครับดูทรงแล้วไม่ชิมครับผม ทำเสร็จจบเลยครับ ซอยต่อเลยครับ ปากกาเขียนขวา แต่มือจับมีดจับเบ็ดนี่คันเบ็ดนี่มือซ้ายนะครับผม ก็ผมอัจฉริยะมากครับผม นะครับ เครื่องนี่ สไตล์อีสานนะครับ เครื่องก็จะประมาณนี้แหละครับผม วาบ
เห็นต้นหอม
เครื่องนี้จี๊ดจ๊าดเลยครับ
เหลือเนี่ยใส่หัวปลา
ง่ายๆนะผมทำตามง่ายๆเลยครับ สูตรอีสานบ้านเรา ลาบปลาตะเพียน ลาบปลานิลก็เหมือนกันนะครับทำเครื่องแบบนี้แหละครับ
โอ้
ฝากกดติดตามด้วยครับผม ช่องสันขวาน Fishing Thailand นะครับผม ก็ จะพาเพื่อนๆไปตกปลาหรือหาสัตว์น้ำสัตว์บกอะไรเงี้ยครับมาทำอาหารนะครับผม จบคลิปทำอาหารนะช่วงนี้จะ ตามด้วยการจบคลิปด้วยการทำอาหารนะครับผม กวาดลงอีกรอบนึงครับ เราคนชอบกินผักนะครับอีสานบ้านเรา ตามด้วยน้ำมะนาวครับ จี๊ดจ๊าดครับงานนี้จี๊ดจ๊าด
ไม่ต้องเปรี้ยว
แล้วแต่ครับเปรี้ยวไม่เปรี้ยวแล้วแต่ครับผม อันนี้ก็ลูกใหญ่แล้วครับครึ่งซีกนี่ก็ใหญ่แล้วครับผม คลุกเข้าไปครับ จี๊ดจ๊าดครับงานนี้
พลังขึ้นเตาไร้คนบ้า
ไม่มีการชิมครับทำเสร็จจบครับ มาตรฐาน นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เมนูผมวันนี้จากผลประกอบการ นี่ยังไม่หมดนะครับ ได้ถึง2จานนะครับผม นี่ก็เป็นเมนูบ้านๆนะครับผม จาก สันขวาน fishing thai land นะครับผมที่พาไปหมายหัวอ่าววันนี้นะครับ ก็ได้นี่แหละครับลาบปลาครับ พอได้ทำเมนูลาบปลาพอเป็นอาหารสำหรับ วันนี้ครับผม ก็ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะพาไปหมายที่ไหน เดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันครับ บ๊ายบายครับผม วันนี้ก็จัดไปกับ ลาบปลา